กะไม่ให้ใครซื้อเลยเนื้อเพลงมึงไงเบล
วางตามหมู่บ้านแล้วไปตำบล แล้วถึงจะไปอำเภอจังหวัดแล้วถึงจะทั่วประเทศครับน้อง
กูว่าเจ๊งว่ะ ผมชื่อไอ้โตถูกต้องแอบรักกันต่อห้องตาโต กลัวมีคู่แข่งตอบโต้ ทำให้ไอ้โต ตีตัว พอรักกันต้องต้องเปลี่ยนสไตล์ชวนน้องจุดใต้กลางเต็นท์ นอนดูดาวตกกับแม่นกกระเต็นตกดึกชวนเล่นกระตัวโอ้ แม่เตยตำเตี้ยอยากได้เป็นเมีย ของตัว
ดีเจใครซื้อ
สวัสดีครับ ขอกราบก่อน จากใจ น้องมน น้องใหม่ แบงแดงแดงลงลง มนคงไม่ได้ เหลือกันทำไม แบงโชเขียว
ผมครับ
พ่อแม่จะให้ ก็รีบให้
สงสัยว่าคนนี้ชอบไอ้เบลอะ
คนออกได้ ฉากเดียว
ขอบคุณพี่น้องมาจากบ้านหนองพิกุลครับและพี่น้องชาวชัยนาท
ขอบคุณมากครับ
บอกรางวัลกับน้องเบลนะครับ ขอบคุณครับ
ไอ้เบลถามแม่เขาเลยจะจองเพลงมึงเลยไว้เลยเปล่า
นี่ ขอบคุณนะครับ
เนี่ย จะขายไม่พอมึงกับลุงป๊อกเนี่ย ฉันเองมีชื่อไอ้โต
ฉันเองมีชื่อว่าไอ้ตุ่นเป็นเพื่อนของไอ้โต
เรา เราสองคนนี่เป็นนักเลงแห่งบ้านดงตาล
ว่าไงเพื่อน
ใครๆก็ต่างรู้จักกูดี
ใช่
แต่เพื่อนมึงก็น่าจะรู้ด้วยว่ากูในแอบรักก้านตอง แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้บอกรักก้านตองสักทีว่ะ
โอ้ยไอ้โต มึงรู้อะไรหรือเปล่าวะ ว่าไอ้สันติเด็กหลังวัดแอบชอบการตองอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย ไอ้สันติแอบรักก้านตองเหรอ
ใช่ดีแล้วเพื่อน
เฮ้ยถ้าเป็นความจริงอย่างที่มึงพูดกูยอมไม่ได้แน่วันนี้กูจะลงไปหาก้านตองแต่ถ้าเกิดเจอไอ้สันติอยู่ก้านตองแล้วแล้วก็มันกับกูต้องตายไปข้างเว้ย
ไปเพื่อน
ไปด้วยกัน โบราณเขาว่าหนาวลม ให้ห่มผ้า โบราณเขาบอกหนาวฟ้า ให้พิงไฟ แต่ผมหนาวทั้งฟ้าเออว่าหนาวทั้งลม เกิดเป็นโกงอย่างผมสิจะห่มอะไร ไอ้ขั้นจะห่มผ้าห่มก็ไม่หายหนาวทำไมได้กอดแม่สาวคงไม่สดใส ร้องมากเรื่องเปลืองเวลาเดี๋ยวนี้ยังว่าชอบกันไวๆเราสามคนตั้งใจ หมายพบน
ไปเพื่อน
ไอ้พวก
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
พี่เจมาดูมอนิเตอร์หน่อยครับผม
และสำหรับฉากต่อไปนะครับจะพาพี่น้องพบกับ ศิลปิน